ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ยืนอยู่ในงาน Thailand Medical Hub Expo สองพันสิบสอง นะครับจัดที่อาคาร Challenger เมืองทองธานีนั่นเองนะครับซึ่งงานนี้นะครับทางรัฐบาลนะครับนะก็ได้มีการร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อจัดงานนี้ขึ้นนะตามนโยบายพัฒนาประเทศ เพื่อให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางแห่งสุขภาพนานาชาตินั่นเองนะและสิ่งที่ผมได้ค้นพบในงานนี้ก็คือเรื่องของสเต็มเซลล์ครับท่านผู้ชมนะสเต็มเซลล์ที่ผมได้ค้นพบในงานนี้จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยลืมไปเลยนะครับว่าสมัยก่อนนะสเต็มเซลล์เนี่ยนะไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนั้นอันตรายอย่างงู้นอย่างนั้นนะครับซึ่งณวันนี้นะครับเราได้มี นะรูปแบบการสกัดสเต็มเซลล์แบบใหม่นะครับซึ่งเป็นการสกัดจากไขมันส่วนเกินของมนุษย์นั่นเองนะ ส่วนนะเขาจะนำไปต่อยอดอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับทางคุณหมอนะครับจะไขข้อข้องใจตัวนี้ให้กับท่านผู้ชมทราบสักครู่เดียว
สเต็มเซลล์นั้นเป็นสิ่งมีชีวิต คนเราจริงๆเกิดจากสเต็มเซลล์ทุกๆคนมีสเต็มเซลล์หมดทั้งร่างกายของเราก็มีสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์นั้นคืออะไรสเต็มเซลล์นั้นคือเซลล์ที่สามารถที่จะเพิ่มจำนวนได้เป็นตัวเองเหมือนกับตัวเองทุกประการ นอกจากนี้เนี่ยสเต็มเซลล์ต้องสามารถที่จะกลายไปเป็นเซลล์อะไรก็ได้ในร่างกายครับผมไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นเซลล์สมองเซลล์ตาเซลล์ผิวหนังเซลล์ตับเซลล์หัวใจเซลล์ตับอ่อนเซลล์กระดูกเพราะฉะนั้น
อืม
โรคภาวะความเสื่อมต่างๆทุกอย่างในร่างกายไม่ว่าจะเป็นภาวะตับแข็งเบาหวานหรือแม้กระทั่งข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็สามารถ ที่ใช้สเต็มเซลล์ในการรักษาได้เพราะฉะนั้นสเต็มเซลล์จึงเป็นเซลล์อะไรที่สามารถเอาไปทดแทนเซลล์ที่มีความเสื่อมสภาพได้
แล้วก็สุดท้ายนี้คุณหมอมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมเกี่ยวเรื่องของว่าถ้าเกิดเขากังวลในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้สเต็มเซลล์เนี่ยแหละ
เซลล์ผมบอกได้เลยเป็นสิ่งมีชีวิตสเต็มเซลล์ถ้าพี่จะไม่ได้ฟังจากคนอื่นว่าอยู่ในครีม อาจจะผิดเพราะว่าสเต็มเซลล์เนี่ยถ้าออกมาข้างนอกเนี่ยมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงจะตายหมดประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมและอยู่ในสารละลายที่เหมาะสมเพราะเพราะเขามีชีวิตครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือการที่จะประสบความสำเร็จในการปลูกถ่ายนั้นหนึ่งเซลล์ต้องมีชีวิตมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ครับ
อันที่สองเนี่ยปริมาณเซลล์ต้องเพียงพอ
ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยคือสเต็มเซลล์ต้องสามารถที่จะเพิ่มจำนวนได้และมีชีวิตอย่างดีครับผมในการปลูกถ่ายครับผม
ฉะนั้นก็มีความปลอดภัย
ใช่ครับ
ครับนวัตกรรมที่เกี่ยวกับสเต็มเซลล์หรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดของเรานะครับปัจจุบันเราก็มีที่เอามาใช้จริงได้แล้วนะครับก็มีจะเก็บจากทั้งสายสะดือจากผิวหนังนะครับหรือว่าจะเก็บมาจากชั้นไขมันของมนุษย์เองในส่วนที่เป็นไขมันส่วนเกินของเราเองเนี่ยนะครับเราสามารถมาใช้มาใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วนะครับ
ค่ะอย่างที่คุณหมอเรียนนะคะก็คือว่าเป็นสเต็มเซลล์ที่เราสกัดนะคะจะเป็นสเต็มเซลล์จากเนื้อเยื่อไขมันส่วนเกินของมนุษย์นะคะข้อดีก็คือว่า ถ้าเราได้ใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆของร่างกายปุ๊บเนี่ยมันจะเสริมสร้างเป็นเนื้อเยื่อของเราจริงๆนะคะเป็นเนื้อเยื่อที่แข็งแรงแล้วก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
กระตุ้นให้เซลล์ของเราเองมีพลังงานมากขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่คอลลาเจนขึ้นมาใช่ค่ะ
นอกจากในส่วนที่เป็น Product ในการที่จะใช้เป็นเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาที่บ้านแล้วนะครับปัจจุบันนี้ระดับคลินิกของเราก็ได้รับเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นหรือเรียกว่า
ค่ะค่ะ
แคล เนี่ยนะครับ Cell Assisted Lipotransfer ซึ่งเป็นที่เดียวในเอเชียนะครับในการที่จะย้ายไขมันส่วนที่เกินไปเพิ่มส่วนที่ขาดไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นหน้าอกใบหน้าหรือสะโพกก็จะสามารถทำให้ส่วนที่เราไปเติมเนี่ยอยู่ไปตลอดชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับ
A former model's plastic surgery nightmare.
It took away my natural look. To me, I had no cheekbones left.
Her heartbroken celebrity daughter.
This has been a tough twelve years watching her go through this.
And the extra life changer who performed a miracle makeover with no pioneer of the non-surgical stem cell lift, Doctor Newman, the only man Marla Maples trusted to repair.
Cosmetic surgeon Nathan Newman says he's doing more than just a fat. Just two weeks after her procedure, Rachel is thrilled.
I look in the mirror and I love what I see. This is me, this is my smile, this is my skin, it's not fake.
In
Been lost that we're replacing, and it will incorporate into the tissues and will become part of your own tissues.
All fat has stem cells, but what Doctor Newman does is he separates it out, and then he adds it back in where he doubles or triples the concentration of the stem cells.
Cancer that required the removal of part of his jaw.
Nerves, they were basically exposed. I, uh, uh,
He then doubles and triples the concentration of stem cells before.
Not only can the fat and stem cells be used for cosmetic reasons, Doctor Newman says the stem cells are so smart they can also break up scarring caused by the cancer treatment and rebuild and reconstruct surrounding tissues.
It took about two years and about twenty-four injections. Hersl says nobody can even tell he ever had a dent in his jaw, and the nerves and tissues appear to have healed.
he has given me my face back, he has given me my confidence back, he has given me my hope back.
And the price of the procedure.
What about um, stem cells? Now, we've had this scientific breakthrough of creating these pluripotent stem cells in adult cells. Do we still need federal funding for research? Would you still support that for embryo stem cells?
Well, keep in mind the way the stem cell uh, through that research. Now, if, in fact, adult stem cell lines are working just as well, then of course we would, we should try to avoid any kind of moral arguments
Okay.
uh, that, that
นะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมดีๆนะครับที่ทางเมืองไทยเนี่ยนะครับได้นำเข้ามานะครับเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าเราพร้อมนะครับที่จะเข้าร่วมประชาคมอาเซียนนะและสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็รัฐบาลที่ทำให้เรานะครับได้นะรับทราบเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเรานะพร้อมแล้วนะครับสำหรับประชาคมอาเซียนนะครับเพื่อตอกย้ำว่าเราเป็นศูนย์กลางแห่งสุขภาพนานาชาติ Thailand Medical Hub อย่างแท้จริงครับ